เฮ้ยไอเลนเออเซ็ตไอไปทางไรมาน่ะ
เนี่ยแกมาดูรถ Nmax นะแก
กาผมกับมาพอรถนี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ปะไอ้สองตัวนี่แหมละ
เฮ้ยไอเลนแล้วไอเลนมาพอรถรุ่นใดน่ะ
เนี่ยแกให้กับมาพ่อ Nmax นะแกแล้วคิดแล้ว
เอออย่างมาพอ Nmax นะผมมาพอ Aerox นะ Nmax มันดีจะได้ฮะ
ดีแกเข็น Nmax เนี่ยนะให้ไปทดลองขับที่แสงชัยมาก่อนนะโอ้ถ้าเครื่องมันแห้งขนาดคิดว่า
อย่างไร
น่ะแกไอ้สตาร์ทกับใจไอ้ปกติเครื่องมันแน่นแล้วนะแก
ว้าวพ่อผมก็เหมือนกันไปทดลองขี่
ครับ
Aerox ของเพื่อนมาละ
อืม
speed ต้นนี่แฮงเร็วขนาดยังกับอูเซียนโบ
โอ้ไอ้นี่ขี้โวแล้วป่ะ
มีแหมอย่างนะไฟหน้า Aerox ผมนี่นะแจ้งขนาดละ
เนี่ยน่ะ
ผมขี่ไกลบ้านใดนะเขานึกว่าพระอาทิตย์ขึ้น
เออไอ้นี่แม่งไอ้กะไฟมันตึงเป่งขนาดนั้น
ยังไงน่ะ
ขับไปขับไปกะก็นึกว่าไปกิ่งตังหลวงใช่ไหม
อ้าวขี้โวแง่ว
ไปโอ้ก็มาคิงนะกะอย่างได้ไอ้ก็ตึงว่า Nmax มันดี
ผมก็ตึงมาเชื่อผมก็ตึงว่า Aerox ผมดี
ไอ้สองตัวนี่ขี้โวแต่แต่ตัวไอ้ปี้มาจะปาไปหาเซลล์
พี่ศรีสวัสดีค่ะยามาฮ่าแสงชัยยินดีต้อนรับค่ะ
ปีกายปีกายไอ้สองตัวนี่นะมันเถียงกันไปเถียงกันมาคนหนึ่งจะเอา Aerox คนหนึ่งจะเอา Nmax ตัวบงมันกันวะ
ไม่ต้องเถียงกันนะคะ เดี๋ยวน้องดีมจะพาไปดูรถทางด้านนี้เลยค่ะ
ปอดจ้ะ Nmax ดีเด้อเฮงขนาด
ของผมก็สุดยอดเหมือนกันนะ
ทั้งสองคนไม่ต้องเถียงกันนะคะ ทั้ง Aerox และ Nmax ดีทั้งคู่เลย เดี๋ยวน้องดิมจะพาไปแนะนำสินค้านะคะ
ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ดิจิตอลเมเตอร์สไตล์สปอร์ต ไฟหน้าไฟท้าย Full แอล อี ดี เครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี และระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ Stop and Start System ช่องเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่มือถือ ถังน้ำมันใหญ่ เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตร ระบบ Traction Control ป้องกันล้อสะบัด ระบบเบรก เอ บี เอส โช้คอัพปรับระดับได้ถึง สอง ระดับ ระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ Y Connect เรือนไมล์ดิจิตอลแบบ แอล อี ดี ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ไฟท้าย แอล อี ดี สว่างจัดชัดเจน ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะยางใหญ่พร้อมล้อแม็ก สิบสี่ นิ้ว ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกันสะเทือนหลังแบบซับแทง ที่เก็บของใหญ่ขนาด สิบห้า ลิตร ถังน้ำมันใหญ่ ห้าจุดห้า ลิตร ช่องเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่มือถือ
และที่สำคัญนะคะ ยามาฮ่า Aerox และ ยามาฮ่า Nmax มีเทคโนโลยีแอปพลิเคชัน Y Connect ด้วยนะคะ แจ้งสถานะน้ำมันเครื่องและแบตเตอรี่ แจ้งเตือนเครื่องยนต์ผิดปกติ แจ้งตำแหน่งจอดรถดับเครื่องยนต์ครั้งล่าสุด แจ้งเตือนการสื่อสาร ติดต่อสอบถาม ตรวจสอบการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง จัดอันดับการขับขี่ แสดงกราฟิกมาตรวัดสองสไตล์ ดีค่ะ พี่เคน พี่เลน น้องดิมเตรียมรถไว้ให้ทั้งสองคนแล้วนะคะ เชิญทางนี้ค่ะ ในที่สุดก็ตกลงกันได้สักทีนะคะ
ไอ้เคนไอ้ถึงว่านะตึง Aerox ตึง Nmax มันดีตึงกู้ก่ะ
ไปเลยไปเอาขี่ไปเอาสาวกันเถอะ
ไป
ไป
ครับผมผมจักรพันธ์พิมพ์ผิวครับ ก็มีความนิ่มนวลนะครับแล้วก็ยึดเกาะถนนมั่นคงและความแรงก็โอเคครับอยู่ในระดับหนึ่งครับการประหยัดน้ำมันใช้ได้ครับผมทำรอบได้ดีแล้วก็ส่งของลูกค้าถึงไวแล้วก็ได้รอบใหม่ทันทีครับ ทำให้เรารู้รอบรู้อัตราเรื่องราวในการวัดเช็คระยะหรือว่าระยะต่างๆรอบต่างๆได้ดีครับ
เป็นยามาฮ่า Aerox ค่ะ รายละเอียดมันก็บอกในโทรศัพท์ง่ายง่ายต่อการใช้งานดีนะคะอชอบตรงบอกการถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรประมาณนี้ค่ะคือไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเออถึงเวลาถ่ายได้ยังอะไรอย่างเงี้ยเปิดโทรศัพท์ดูก็รู้ได้เลยอะค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ใช้ Nmax ตั้งแต่ ครั้งแรกก็คือท่านั่งสบายมากครับ อัตราการกินน้ำมันถือว่าประหยัดในระดับหนึ่งครับ แล้วก็เวลาขับขี่รู้สึกสนุกครับ เครื่องยนต์ต้องยอมรับอยู่แล้วว่าของยามาฮ่านี่ทนจริงๆครับ
ผู้นำออโตเมติกต้องยามาฮ่า